อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามารับประทานอาหารที่ RAJPRUEK Delish อยู่ในสโมสรราชพฤกษ์ภายในโครงการนอร์ทพาร์คฝั่งอาคารกีฬานะคะ เมนูที่ต้องแนะนำเลยทุกคนมาแล้วทานจะติดอกติดใจ กุ้งฝอยลอยแพลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม อันนี้เป็นสูตรพิเศษของ RAJPRUEK Delish บะหมี่เป็ดตุ๋นตุ๋นวันนี้ทานพรุ่งนี้มันจะเข้าถึงเนื้อเลยและบะหมี่นี้เป็นสูตรฮ่องกงหรีดการันตีเป็นอร่อยเลิศค่ะ เรามาคุยกับเชฟนะคะเชฟสานิตทัพเจริญเป็น Executive Chef ที่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เชฟสานิตร้าน RAJPRUEK Delish ของเราเป็นอาหารประมาณประเภทไหนจ๊ะ
เป็นสไตล์อินเตอร์นะฮะ มีอาหารหลากหลายกว่า ห้าสิบ กว่าเมนูนะฮะ มีมุม corner ของเบเกอรี่กาแฟนะฮะ มีหลากหลายนะครับ
จะเป็นมื้อเที่ยงมื้อค่ำทุกคนมาแล้วต้องสั่งอะไรจ๊ะ
กุ้งฝอยลอยแพนะฮะ
อืมค่ะ
เราคัดสรรคุณภาพวัตถุดิบ
อันนี้สั่งมาจาก
สุพรรณบุรีนะครับ
สุพรรณเท่านั้น แล้วมาค่อยๆทอดนี่แล้วมากรอบทานกับ
น้ำอาจารย์นะฮะ
น้ำอาจารย์ทำใหม่สดเอี่ยมอ่อง
อาจารย์ครับ ใช่ครับผม
ไปเมนูที่สองสิคะ
เป็นลูกชิ้นปลาลวกจิ้มในสูตรของทางร้านเองนะฮะ เรามีส่วนผสมของเครื่องเทศต่างๆ ที่จะให้มีความหอมแล้วดับกลิ่นคาวปลานะฮะ
ค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มอันนี้เป็น signature ของสโมสรเรานะครับ
เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับทานเล่นๆ เรียกน้ำย่อย ไปเมนูที่สามของ RAJPRUEK Delish ค่ะ
บะหมี่เป็ดตุ๋นนะฮะ บะหมี่ไข่เรานะฮะ เป็นบะหมี่สไตล์ฮ่องกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำตุ๋นของเรามีเครื่องเทศ ยาจีน ครบถ้วนนะฮะ มีความหอมละมุนในตัวนะฮะ เป็ดเรานะฮะ เราใช้สะโพกติดน่องนะฮะ ทั้งชิ้นเลยฮะ ชิ้นใหญ่ใช้เวลาตุ๋นประมาณ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงนะฮะ เราตุ๋นวันนี้เราต้องขายพรุ่งนี้นะฮะ
โอ
เพื่อจะให้ซอสต่างๆกลับเข้าไปหาในเนื้อเป็ดซึ่งละลายในปากเลยนะครับ
้ ค่ะ เมนูนี้เป็น signature เลยนะจ๊ะ ตุ๋นเมื่อวาน ขายวันนี้ ตุ๋นวันนี้ ขายพรุ่งนี้ รับประกันเลยว่าคุณทานแล้วจะติดอกติดใจจริงๆ ไปเมนูอีกหนึ่งเมนูไทยๆของเราสิจ๊ะ
อันนี้ไทยๆนะเป็นผัดไทยโบราณนะฮะ
อืม
สูตรนี้จะมีการปรุงโดยสดๆเลยนะครับ ไม่มีซอสมะขามนะฮะ มีพริก มีถั่วป่น มีหอมแดง ไปโดนความร้อนมันจะมีกลิ่นความหอมขึ้นมานะฮะ
เส้นอะไรจ๊ะ
เป็นเส้นจันทร์นะครับ
นี่คือเป็นเมนูเด็ดๆ เบเกอรี่ก็อร่อยจ้า กาแฟไม่ว่าจะเป็นร้อนจะเป็นเย็น ครัวซองนี้จับลงไปรู้เลยว่า crispy เล็กๆข้างบน
ที่ห้องอาหารเดลิทเรานะฮะ เปิดบริการทุกวันนะฮะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครับ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีให้ RAJPRUEK Delish อาหารนานาชาติ International เป็นอร่อย เลิศ
เลยครับ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหาร RAJPRUEK Delish ตั้งอยู่ที่สโมสรราชพฤกษ์ภายในโครงการนอร์ทปาร์คฝั่งอาคารกีฬา โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้ทาง RAJPRUEK Delish มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะเชฟ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะฮะรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อรับประทานที่ร้านหรือ take home กลับบ้านนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ